เคยไหมคะซื้อพาเลตอายแชโดว์แบบฝุ่นมาใช้แล้ว ทาบนเปลือกตาแล้วไม่ค่อยติด วันนี้พี่วรรณมีเทคนิควิธีการแก้ไขปัญหาแบบนี้มาฝากกันค่ะ วิธีแรกนะคะก่อนที่เราจะทาอายแชโดว์ลงบนเปลือกตานะคะ ให้เราใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ลงเป็น eye base ไปก่อนนะ แล้วก็เซตด้วยแป้งฝุ่นก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทาด้วยอายแชโดว์แบบฝุ่นทับลงไปค่ะ วิธีที่2นะคะก็คือการใช้ eyeshadow stick แบบนี้นะคะ ในการลงเป็น base ตาไปก่อนนะคะ ชั้นแรกนะคะ เสร็จแล้วก็เซตด้วยอายแชโดว์แบบฝุ่นลงไปนะคะ ในโทนสีที่ใกล้เคียงกันหรือว่าเหมือนกันนะคะ ซึ่งวิธีการทาอายแชโดว์ทั้ง2วิธีนี้นะคะ นอกจากจะช่วยให้อายแชโดว์ของเราติดทนแล้วเนี่ย ก็ยังทำให้สีอายแชโดว์สีชัดขึ้นด้วยค่ะ สำหรับ eyeshadow stick ที่พี่วรรณนำมาทาให้ดูวันนี้จะเป็นของ meilinda นะคะ เบอร์ 04 สี caramel brown ค่ะ จะเป็นสีที่ออกเหลืองทองนะคะ มี shimmer เล็กๆผสมอยู่นะคะสำหรับแท่งนี้นะคะก็ไม่แพงมากนะคะประมาณ 69 บาทค่ะ ใครสนใจก็ลองกดสั่งซื้อออนไลน์มาใช้ดูได้นะคะสำหรับวันนี้พี่วรรณก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้บ้างนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ